コードギアス反逆のルルーシュ Lost Stories。
東京租界のギアスは解除した。それでは参るとしよう。アッシュフォード学園へ。我が忠義を貫くために。
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen เช่นเคยกับในเกมโค้ดเกียร์การปฏิวัติของลูลูช Lost Story นะครับในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น นะฮะ วันนี้เราจะพูดถึงแคมเปญบทที่ แปด ในภาค อาร์ ทู กัน ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่ามันมี login bonus อย่างที่เราเคยพูดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ อ่าตุ๊กตาชานะครับรวมถึงตัวหุ่นที่ เป็นตัวแถมในกาชาด้วย ก็คือเราต้องสุ่มได้เจเรเมียก็อดวอลตัวใหม่ที่เป็นเจเรเมียไซบอร์กขาวนะ ถึงจะได้มาก็คือตัวเซตเทอร์แลนด์คาโชชิกิ หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ มันคือตัวอะไรวะ มันคือเซตเทอร์แลนด์ที่ใช้เครื่องร่อนบินของกลุ่มภาคีอัศวินดำ ที่ทุกคนน่ะเคยชินเซตเทอร์แลนด์แอร์ มันจะเป็น อ่าตัว โฟร์ ตัวโฟร์ของบริทาเนีย เออ เขาก็จะเรียกว่าเซตเทอร์แลนด์แอร์ใช่ไหม แต่ว่าในกรณีของภาคีอ่ะ มันก็จะเป็นเซตเทอร์แลนด์คาโชชิกิแทน ก็เลยเรียกตามนี้แล้วกันนะ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะฮะ ไป ตอนนี้เราอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าในบทที่แปดในภาค อาร์ ทู เนี่ย มันมีทั้งหมด สิบสี่ เฟสนะครับ ก็ ถ้าเกิดช่วงนี้เหรอ อาจจะช้าหน่อยนะ บอกไว้ก่อน เพราะว่าเวลาผมมันค่อนข้างน้อยในช่วงนี้นะ แต่ก็จะพยายามเร่งเสร็จภายในเดือนนี้แล้วกัน พยายามอยู่ แล้วก็มีตัวของ Battle Fest เนาะ Battle Fest เนี่ยมีทั้งหมด สิบ ด่านเหมือนเดิม ก็ตีด่านละ สองร้อย เพชร สองร้อย เพชร สิบ ด่านก็ สองพัน เพชร โดยประมาณเนาะ แต่ด่าน ด่านเนื้อเรื่องเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันน้อยลงนะครับ ก็อย่างว่าแหละเนื้อเรื่องเล่น อ่า ถ้าผมพูดว่ามันเอาอนิเมะสองตอนรวด สองตอนรวดเลยไหม จะเรียกว่าหนึ่งตอนครึ่งได้ปะ มันผมไม่แน่ใจเรื่องจำนวนตอนเท่าไหร่ เท่าที่ผมดูเนี่ยคือมันมันไปถึงจุดๆนั้นแล้ว เออ บอกบอกได้แค่นี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดบอกมากกว่านี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นการสปอย แต่แต่ทุกคนเห็นด่านเฟสก็คงจะรู้แล้วล่ะ แหม เห็นด่านขนาดนี้ก็น่าจะเดาได้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปว่าอ่าในแคมเปญนี้เราจะได้เพชรประมาณ สองพัน อันนี้ ห้าสิบคูณสิบสี่ ได้ประมาณ เก้าร้อย เพชร หรือ เจ็ดร้อย เพชรวะ เจ็ดร้อย เพชร เออ เจ็ดร้อย เพชรเนาะ ก็เป็น สองพันเจ็ดร้อย นะครับ อันนี้เรายังมีที่เป็นภารกิจแคมเปญด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราไปรับภารกิจแคมเปญก็ได้นะครับ พยายาม อันนี้พยายามข้ามฉากสำคัญไป โอเค ภารกิจแคมเปญเนี่ย อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ก็อย่างที่บอกไป ก็จะมีผ่านด่านให้ครบ เล่นด่านในเรื่องให้ครบนะฮะ ก็จะได้จี้สี่ดาว แล้วก็มีเพชร หนึ่งพัน เพชรนะครับ แล้วก็มีกล่องคิ้วเนาะ มีพิซซ่า แต่เนื่องจากว่าในวันนี้เนี่ย ผมยังไม่ได้ผ่านอีกวันหนึ่ง ก็เลยยังไม่ได้เล่นด่าน อี เอ็กซ์ เออ ยังไม่ได้เล่นด่าน Extra นะครับ ก็ต้องรออีกวันหนึ่ง แล้วก็มีส่วนของไอ้นี่ ที่เป็นภารกิจ Total ก็คือภารกิจถาวรเนาะ ก็คือพอเราผ่านด่านพวกไอ้ตามเนื้อเรื่องอ่ะ มันก็จะได้เพชรเพิ่มนะ อีก หนึ่งพัน เพชร แล้วก็มี มีแค่นั้นแหละ งวดนี้ไม่มีตัวหุ่นแถมก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมคิดว่าเขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์ตอนหลังคิดว่านะ ก็เดี๋ยวรอดูกันไปนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตู้กาชากันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมขอรับของก่อนมา ก็จะได้อีก สองพัน เพชร เป็น หกพัน เพชรพอดีนะครับ ก็วันนี้กะจะสุ่มสักครั้งแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ได้เป็นตู้ที่อวยขนาดนั้น
今日もご苦労だったな。
เดี๋ยวข้ามไปเลยดีกว่าไป
私の前では一日中気を張っていて。
เอาจริงๆนะ ผมคาดหวังอะไรกับตู้นี้เนี่ย ผมคาดหวังเรื่องหลุดเลทมากกว่านะฮะ คือไม่คาดหวังจะได้หน้าตู้แล้ว <laughs> จริงๆ เพราะว่าตัวที่ผมอยากได้มันก็เลยไปแล้วอ่ะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคิงชิชิงคิโร่เอยอะไรเงี้ย หรือตัวเซเทนแอร์ ไม่ใช่เซเทนแอร์ ไอ้กูเรนคาโชชิกิ อ่ะ ไม่มีดาวเลย อันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีขึ้นไหม
条件は全てクリアされた。
โอเคครับ ไม่ได้นะฮะ อย่างที่บอก มันไม่ได้ง่ายๆอยู่แล้วครับ ดู มันไม่ได้ครับ เอาจริงๆเนี่ย ตู้นี้เหมาะกับคนสุ่ม คนที่มีคาเรนอ่ะ ควร ควรกดหา เออ เพราะว่ามีทั้งคาเรนเบนิโอ ควรกดหาไอ้ตู้เนี้ย แล้วก็มีตู้เนี้ยที่ผมมองว่าไม่ว่าใครก็กดได้ครับ แต่ว่ามัน มันเล่นได้เฉพาะแอดฟอร์ด แต่จริงๆทีมอื่นก็เล่นได้นะ ก็ถือว่าใครอวยมิเลก็เปิดก็ได้นะครับ เออ เอาจริงๆ ถามว่าอยากได้เชอรี่ไหม เฉยๆ แต่ว่าถ้าเกิดเราได้แซด เทอร์แรงคาโชชิกิ ก็น่าจะเอามาเล่นคอมโบอื่นได้ โดยสมมุตินะ ฮะ สุ่มอีกครั้งหนึ่งพอ คือมันสุ่มไม่ได้มากกว่านี้แล้วล่ะ มา เราไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง โหลดนานไหม อ่า โหลดนานๆเลย สามดาวขึ้นครับ แต่ไม่เห็นมา คิง เอ้ย ควีนเหรอ
すでにチェックメイトだ。
ไม่นะ คงไม่ใช่คนนั้นใช่ไหม โอเค เป็นนานารี่นะครับ อ่า อันนี้ชื่ออะไรวะ อ๋อ โยชิดะ ตายแล้วนี่หว่า ลืม โยชิดะอีกรอบนึง
共に進みます。
คาเรน
私は
อันนี้ผมโดนแล้วโดนอีกนะ
あなたと共に。
แต่ช่างมันเถอะถือว่าเอาจี้ ได้บุไล บุไลไคของตัวคาเรน จริงๆผมแอบเสียดายหุ่นเบนิโอ นึกว่าจะเอาบุไลไค อ๋อไม่ใช่
中佐、今助けます。
ชิบะเนี่ยผมตันแล้วนะ ตันแล้วตันอีก แต่เอาหุ่นมาย่อยได้ฮะ แต่ไหม ไม่
切り捨てるだけではない。
อุราเบะเนี่ยผมตันแล้วตันอีก
偽りはないと受け取った。
แต่ว่าได้หุ่นคุ้มอยู่นะ แต่ว่าการที่มาโหลดนานเนี่ย แสดงว่ามันเป็นหุ่นใหม่ครับ คิดว่านะ เอาลองดู อ่า นี้ตัวอะไรนะ อ่า มินามิ เออ ลืมชื่ออีกแล้ว ใคร
私が先生と呼ばれることになるとはな。
วิเลต้านะ อืม จะว่าคุ้มมันก็คุ้มหรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่ะ แต่ได้ตัวอาจารย์วิเลต้ามาใช้ก็โอเค
体育教師のビレッタ・モンク、ちゃんと授業には出るんだぞ。お前も補習を受けたくはないだろう。
วิเลต้ามันเป็นตัวยังไงวะ ลงมาแจก damage ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด
日常で人を殺せば
อันนี้ได้โพซีวาลเฉยๆอ่ะ มีแค่นี้ใช่ไหม เอาเถอะ จะถือว่าได้ตัวใหม่อะนะ เดี๋ยวเราดู skill นิดนึงจำไม่ค่อยได้แล้ว พูดไว้ตั้งแต่คลิปนู้น อ่า โอเค มันเป็นตัวลง ตัวลงมาแล้วแจก damage ครับ อันนี้ถ้ามีอยู่ในทีมเนี่ยคือ อ๋อ ถ้าเป็นไอเนี่ย คือ ถ้ามีอยู่ในทีมอ่ะ จะเพิ่ม defense ให้แบบไม่สนเงื่อนไขครับ แต่ว่าถ้าเป็นกรณีโรงเรียนแอฟฟอร์ดเนี่ย จะได้เลือดเพิ่มด้วยใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่เพิ่มพลังป้องกันอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอาง่ายๆ ถ้าเป็น ถ้าเป็นคนปกติกลุ่มอื่นแล้วกัน ถ้าเป็นกลุ่มอื่นเนี่ย จะได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นค่าพลัง อ่า แมท เอช พี เออ แมท แมท เอช พี กับเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเลือดยาวขึ้น defense เยอะขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเป็นลงใน Effort ด้วย ก็จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่มันก็เฉพาะกลุ่มอยู่ดีอ่ะ อ่ะ อยู่ในสองกลุ่มก็เอามาเล่น combo กับอันนี้ได้นะ ไอตัวของมาริโอชุดราตรี มาริโออ่ะมันจะทำการลดค่าคอร์สนักบินที่อยู่ในสังกัดกลุ่มอื่นได้ไง อย่างเช่น อ่ะ กลุ่มโรงเรียน Effort เนี่ยก็อีกกลุ่มนึง ส่วนนี่กลุ่มหน่วยข่าวกองลับก็จะอยู่กลุ่มบริทาเนียเงี้ย ก็จะลดไปอีก โอ้ ก็ถือว่าโอเค โอเค ใช้ได้ โดยรวมผมว่าโอเคนะ ก็คงจะเก็บเพชรยาวแล้ว ผมไม่ค่อยมีอะไรมาก เดี๋ยวเรามาพูดวิเคราะห์ถึงเดือนนี้กันดีกว่า ไป เรามาสรุปว่าเดือนนี้ผู้เล่นจะได้เจออะไรบ้างในอีเวนต์ของเดือนมีนาคมนะครับ อย่างที่บอกไปว่าต้นเดือนเนี่ยทุกคนจะได้เจอแคมเปญเนื้อเรื่อง อาร์ ทู บทที่เจ็ดเนาะ อ่า บทที่แปดดิ เออ ขออภัยบทที่แปดนะครับ ก็เป็นเนื้อเรื่องที่ทุกคนอยากจะลุ้นอยู่ว่าเธอคนนี้จะรอดหรือไม่รอดนะครับ ซึ่งมันก็นะ อย่างที่รู้รู้กันอยู่ก็ขอไม่พูดแล้วกัน เพราะว่ามันจะเป็นการสปอยนะครับ แล้วก็ อ่ะ เราจะมาพูดถึงอีเวนท์ที่ค่อนข้างจะเป็น Impact แล้วกัน กลางเดือนเนี่ยจะมีอีเวนต์ story ครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ White Day คิดว่านะ เพราะว่ามันเป็นเดือนมีนาคมแล้วอ่ะ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ว่าในเดือนที่แล้วอ่ะ เราก็คิดอย่างนี้เหมือนกัน ว่า เฮ้ย อาจจะเป็นอีเวนต์วาเลนไทน์ในกลุ่มไหนก็ได้ แต่สุดท้ายก็เป็นอีเวนต์ภาคต่อนะครับ ของโค้ชแบ็ค ทีเนี้ยผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเขาจะเล่นมุกเดิมๆก็ได้นะ ว่า ไม่เอาหรอกอีเวนต์ White Day เอาเป็นอีเวนต์อื่นดีกว่าอีเวนต์ที่คิดว่า มันอาจจะต่อยอดได้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะอันนี้ก็โอเคนะถือว่าไม่จำเจดีแต่โดยส่วนตัวก็อยากจะเชียร์ไปทางอีเวนท์ที่มันเป็นเทศกาลมากกว่า ไหนๆที่เดือนเป็นเทศกาลน่ะก็ใช้ไปเถอะ แล้วอีเวนท์ที่แบบไม่ใช่เทศกาลอะไรเงี้ยก็จะแทรกเนื้อเรื่อง เสริมต่อหรือว่าเนื้อเรื่อง spin-off ภาคอื่นมาก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือผมบ่นให้ฟังเฉยๆนะฮะโอเค แล้วมีอีกอีเวนต์หนึ่งที่ผมเพิ่งไปดูสดๆร้อนๆเลยว่ามันมีแคมเปญอากิโตะบทที่สามครับ ซึ่งฮะ อากิโตะมาอีกเหรอวะ อากิโตะมาบทที่สามแสดงว่า เขาคนนั้นกำลังจะมาหรือเปล่า ไอ มันชื่ออะไรนะ อ่าจูเลคิลลี่ป่ะเออ จูเลคิลลี่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ที่เป็นลูลูชโดนล้างสมองอ่ะ ผมคิดว่าหลายคนน่าจะรอตัวละครนี้พอสมควรนะครับ ผมก็คิดว่าถ้า skill มันไม่เบียวหรือ skill มันไม่ โอ พี อ่ะก็คงเฉยๆ แต่ก็ขอดูแล้วกันนะครับ แต่ผมคิดว่าอาจจะมาก็ได้หรือไม่มาก็ได้นะตัวของจูเลคิลลี่ นะครับ โอเค ต่อไปเป็นอีเวนต์ ปลายเดือนก็จะเป็นอีเวนต์บอสกิลซินที่สิบหกถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ บอสกิลคงจะไม่พ้นหุ่นหุ่นอะไรสักอย่างหนึ่ง จากภาคไหนสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้เอาเป็นกิก้าฟอร์เทสที่เป็น ที่เป็นหุ่นหุ่นแบบว่า เอาไงดีวะมันจะเป็นการ spoil หรือเปล่าวะ อ่ะเดี๋ยวรอดูกันไปแล้วกันเอาเป็นว่าจะเอาเป็นหุ่นที่อยู่โผล่มาในเนื้อเรื่องแล้วกันนะ ก็ถ้าเป็นไปได้อะนะ ทีนี้ เหลืออีเวนต์มันจะเรียกอีเวนต์ไม่ได้มันเป็นแคมเปญของเดือนหน้านะเป็นแคมเปญในเรื่อง อาร์ ทู บทที่เก้านะครับ ก็ เดือนนี้มันมีทั้งหมดกี่วันนะมีนาคมสามสิบเอ็ดวัน ก็เอาเป็นว่าแคมเปญในเรื่องอ่าส่วนเนื้อเรื่องแปลก็จะพยายาม แปลให้เร็วแล้วกัน ก็ถ้าช้าสุดก็ภายในเดือนนี้เหมือนเดิมมาแหละนะครับ อย่างว่าแหละช่วงนี้ผมค่อนข้างจะติดงานด้วยนะฮะ อย่างที่บอกไป โอเครายละเอียดในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายไปละ